จังเลยนะ นี่
จี้จังบ้านนี้ต้องมีเหมียว โอ้โห วันนี้ฝนตกหนักจังเลย เสียงฟ้าร้องนี่นา แมวจี้กลัวฟ้าร้องใส่เด็กผู้ชายเด็กผู้ชายกลัวแมวจี้เด็กผู้ชายกับแมวจี้กลัวเสียงฟ้าร้องใครก็ได้ช่วยด้วยถูกคุณครูมาซื้อสกัดตกอยู่ในอันตราย
อ่า <laughs>
เด็กผู้ชายกอดคุณแม่ได้ไหม
เหงาใจจัง
ขวัญเอ้ยขวัญ
ขวัญเอ้ยขวัญมา หงง ไหนยิงดีน่ากลัวจังเลย ดีแรงดัง เสียงฟ้าร้อง มีฟามิลี่ฟอ พ่อแม่ เด็กผู้ชายแม่เด็กผู้หญิง
เหงาใจจัง
ฟ้าร้องเสียงดังใส่ครอบครัว Family Four ได้ยินเสียงฟ้าร้อง ฟ้าผ่าดังเปรี้ยงครอบครัว Family Four และตัง นี่ ฟ้าตา มาดาราดาซิซ่า Family Four กลัวเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าดังเปรี้ยงไม่น่ารักเลยทำแบบนี้มันกบรุตี้บาบอซอเปียบ นี่โมย่า แม้หน้าตาจะเหมือนสุกิแซ่จ๋าฉันได้ชอบบีเอ็มหาแดงงูสิอยู่ที่โรงเรียนบ้านมันท่าเปียบหน้าตาคล้ายๆกับฟรุตตี้องุ่นดำเนินเปียบอยู่นี่ ไฟดับเด็กผู้ชายยีระเจ้าผมกลัว
ไฟฉายไปเก็บไว้ที่ไหนนะเนี่ย
นี่ โมย่าหน้าตาเหมือนสุกิแซ่จ๋าฉันได้ชอบบีเอ็มหาแดงงูสิอยู่ที่โรงเรียนบ้านท่าเปียบหน้าตาคล้ายๆกับฟรุตตี้องุ่นดำเนินเปียบมันอยู่นี่ ทาเลนสิให้เดี๋ยวแค่อีตาหัก สีส้ม เอิร์ธออเรนจ์แองกรีการ์ตูนเอิร์ธส้มโกรธทาเลนสิบหญิงครีมไอซ์อีเฮียทายหญิงสองหญิงวาลากาวประเทศ แมวจี้กลัวเสียงฟ้าร้องทำอะไรอยู่นะคุณพ่อ
โอเค
เปิดไฟฉาย คุณพ่อเล่นกับแมวจี้เล่นไฟฉาย บ้านแมวจี้ไฟดับมีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าดังเปรี้ยง จี้เคียงข้างแลกตังชิดใกล้ สนุกกันใหญ่เลย
ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
กำลังรอไฟมาแล้ว
ทางนี้
ขอผมเล่นมั่งสิ
ผมเล่นบ้างสิ
ขอแม่มั่งจ้า
แมวจี้เล่นไฟฉาย ครอบครัวเล่นไฟฉายใส่แม่จี้ แม่จี้เล่นไฟฉาย น่าสนุกจังเลย
บางครั้งไฟดับก็ดีเหมือนกันนะ
บางครั้งไฟดับก็ดีเหมือนกัน เอ๊ะไฟมาแล้วจ้า ไฟฟ้าติดเหรอเนี่ย
อ้าว หายไปซะแล้ว
หายไปซะแล้วเหรอ
สงสัยว่าจี้
คงอยากจะเล่นต่อละมั้ง
อืม โอ้
ฝนตกฟ้าร้อง เด็กผู้ชายแมจี้กลัวเสียงฟ้าร้องใครก็ได้ช่วยด้วยคุณครูมาสกัดตัวนั้นอันตราย
เหงาใจจัง
ขวัญเอ้ยขวัญมา
เกี้ยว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  หนูทารกน่ารักจังเลยครอบครัวกลัวเสียงฟ้าร้อง Family พ่อ Father Mother Brother Sister เงี้ยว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  ฮะ
โอ้
ไฟดับ
ไฟดับระเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวว่าใช่ยังเศร้าทำแบบนี้มาทำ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 เพียงการอะไรคือ Family พ่อกลัวเสียงฟ้าร้อง
เหงาใจจัง
Family พ่อกลัวเสียงฟ้าร้อง Family พ่อกลัวเสียงฟ้าร้อง กินเลี้ยงกินเลี้ยงกินเลี้ยง เดี๋ยว Father Mother Brother Sister ทำแบบนี้ไม่น่ารักกลัวเสียงฟ้าร้องทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยทำแบบนี้ของอูนี่ว่าเจ้าเลย จี้แลกตัง นี่ finger ครอบครัวนิ้วมือ Father Mother Brother Sister ครอบครัวกลัวเสียงฟ้าร้อง เด็กผู้ชายโอริ มารุโกะ แมจี้ เด็กผู้ชายโอริกับมารุโกะ นี่ไงแม่ปวดนี่ไหนพ่อแม่ มีพ่อมีแม่มีน้องสาวกับพี่ชาย Family Daddy Mommy Son Daughter คุณพ่อคุณแม่พี่ชายและน้องสาว Finger Family Father Finger Mother Finger Brother Finger Sister Finger Family Four ไม่น่ารักเลยกลัวเสียงฟ้าร้องแบบนี้ของคุณที่ว่าซ้ำเลย เด็กผู้ชายไม่อริ นาทีไม่มาหรอก บ้านไฟดับแล้วเนี่ย
อ๋อ
กลัวเสียงฟ้าร้องนี่นา
ไฟดับ
เด็กผู้ชายยิ้มเศร้าเด็กผู้ชายยิ้มเศร้าทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยทำแบบนี้ของคุณที่ว่าซ้ำเลย
เหงาจัง
แอวะเสียงเจ๊งหงลงเสียงแอวะเสียงเจ๊งเป็นเวีย
อ๋อ เหงาใจจังอ๋อ
จี้และตัง ชิดใกล้เคียงข้าง
เหงาใจจัง
Family Four
ใจ
Father Mother Brother Sister กลัวเสียงฟ้าร้อง ครอบครัวของแม่จี้ทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยทำแบบนี้น่ากับฟรุตตี้วอลซัมเปียบ <laughs> ช่วยฉันด้วยกลัวเสียงฟ้าร้อง ไฟไฟดับใช่เลย
อ๋อ
อุ้ยไฟไม่มี เด็กผู้ชายยิ้มเศร้าเด็กผู้ชายยิ้มเศร้า
ไฟฉาย
ทำไมออริเบียแม่จี้มารุโก
ที่ไหน
จี้และตัง กิเลียกิเลียกิเลียวะ
ผมนี่หูได้ยินเสียงเมื่อกี้ชื่นชม
ครอบครัวกลัวเสียงฟ้าร้อง มีพ่อมีแม่มีพี่ชายมีน้องสาว
ไอ้ไม่สบาย
นี่ นาเดียทวิน ทำเหมือนกับฟรุตตี้มาวันซ้ำเปียบ คุณพ่อ คุณแม่ โอชิริคาจิริมุชิแก๊งแมลงป่วน เด็กผู้ชายออริแมจี้มารุโก
ฮิกิจิทรีไวไวเหมือนพิงกี้โรเมนี่ เอส เอส เอ็ม ซี ไอ เอส ซี นี่ภายใน
ครอบครัวกลัวเสียงฟ้าร้อง Family Four ครอบครัวเดียวกัน My Family
ฮิกิหมายแสนตั้งแต่เป็นรถตัวมีเยอะเลยอ่ะฮิกิจีทรีไม่เก่ง
จองไว้ แมรี่ไว้ มิมี่ไว้ คิตตี้ไว้
เหงาใจจัง
ขวัญเอ้ยขวัญมา
เด็กผู้ชายกลัวเสียงฟ้าร้อง แมนจี้น่ากลัวจังเลย ครอบครัวจุดพลุกลัวเสียงฟ้าร้อง แมนจี้กลัวเสียงฟ้าร้องเด็กผู้ชายกลัวเสียงฟ้าร้องทำแบบนี้เหมือนโอเรกับมารุโกะเปียบ
The Exorcist Exorcist ทำแบบนี้
Scary Movie Family Fatality เดี๋ยวผีแสนสวยโดนจับผู้หญิง ทางเด็กผู้หญิงรู้สึกวิ่งหนีใครก็ได้ช่วยด้วยถูกคุณครูมัตสึสกะต่อยอันตราย ผู้หญิงกรี๊ดเป็นเดซี่ดักทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยทำแบบนี้เหมือนบิวเบี้ยวเหมือนบอสมูฟี่คิมิกิเลิฟ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวผีถอดเสื้อผ้าผู้หญิง ผีถอดเสื้อผ้าผู้หญิงผู้หญิงจะผ่าไปข้างนอกไม่ได้เดี๋ยวแม่จะเดียว
ไม่ต้องรอสิ โอ้ เจอแล้วล่ะ
ผีถอดเสื้อผ้าผู้หญิง โนเรียผีทำแบบนี้เหมือนเด่นใจแท้จ๋า ผู้หญิงแก้ผ้าแช่น้ำถูกผู้หญิงแก้ผ้าเขาต้องไม่ได้เดี๋ยวเดียว
สนุกใหญ่เชียวนะ อ้าว มานี่ มานี่
เดี๋ยวผีเจาะหน้าอกใส่ผู้หญิง พ่อแม่ขับรถห่างไกลทุกทีจนผู้หญิงตามไม่ทันทำไมนะพ่อแม่ขับรถเร็วจังเลย ผู้หญิงหน้าอกเจ็บผู้หญิงใครก็ได้ช่วยด้วยถูกคุณครูมัตสึสกะต่อยอันตราย
บางครั้งไฟดับก็ดีเหมือนกันนะ อ้าว
ผู้หญิงติดประตู ร้องเพลงให้ผีฟัง ผู้หญิงติดประตูร้องเพลงให้ผีฟัง ผู้หญิงติดประตูกรี๊ดใครก็ได้ช่วยด้วยถูกคุณครูมัตสึสกะต่ออยู่ในอันตราย ผู้หญิงบินติดประตู ผู้หญิงติดประตูไปไหนไม่ได้ผู้หญิงติดประตูร้องเพลงให้ผีฟัง ผู้หญิงกรี๊ดเหมือนปุ๊กก้าเลย ผู้หญิงติดประตูกรี๊ดเหมือนปุ๊กก้าเลย ผีเป็นการู Stuck in the door ผู้หญิงติดประตูผู้หญิงติดประตูร้องเพลงให้ผีฟัง โมย่าร้องเพลงให้หนูทารกฟังหน่อย โมย่าร้องเพลงให้หนูทารกฟัง ส่วนผู้หญิงติดประตูร้องเพลงให้ผีฟัง อ๋อผู้หญิงติดประตูทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยผู้หญิงติดประตูเหมือนปุ๊กก้าเลย ผีเป็นการู ผู้หญิงใครก็ได้ช่วยด้วยถูกคุณครูมัตสึสกะต่ออยู่ในตาราย
ไม่สบายอยู่นะ
วันนี้ต้องอยู่เงียบๆนะตี้
เจ้านายตัวเล็กแท้ๆเลย
Fail Army Animals Fail Army Animals
กันเหรอ
วันนี้พี่ไปยังป่วยฮะ
พี่เองก็คงจะรู้มั้งคะ ว่ายูเฮไม่สบายอยู่นะ
อันนี้
ผู้หญิงติดประตูร้องเพลงให้ผีฟัง ผู้หญิงกลายเป็นสิริลาเซยาเปียกหน้าตาคล้ายๆบุกกาเปียกอยู่นี่ผีเหมือนการู ผู้หญิงติดประตูเพราะถูกโดนผีตี ผู้หญิงติดประตูร้องเพลงให้ผีฟัง
บางครั้งไฟดับก็ดีเหมือนกันนะ อ๋อ
โมย่าร้องเพลงให้หนูทารกฟัง โมย่าหน้าตาเหมือนบีเอ็มเปียบหน้าตาคล้ายกับฟรุตเตี้ยงของดานาเปียบอยู่นี่ ผู้หญิงติดประตู
คุณอยากจะเล่นต่ออีกไหม
ผู้หญิงติดประตูร้องเพลงให้ผีฟัง ผู้หญิงทำแบบนี้ไม่น่ารัก ผีทำแบบนี้ไม่น่ารัก โมย่าร้องเพลงให้หนูทารกฟัง เห็นไหม โมย่าหน้าตาเหมือนบีเอ็มเปียบ หน้าตาคล้ายๆกับฟรุตเตี้ยงหูดำเนินเปียบ มันอยู่นี่ทำกับฟรุตเตี้ยงหูดำเนินทำเองหน้าเหมือนผีเลย
อ๋อ ไฟดับ
เราเอาไฟฉายไปเก็บไว้ที่ไหนนะเนี่ย
ที่ไหนนะ
ตรงนี้หรือเปล่านะ
ฮ่าฮ่าฮ่า หมาซันเบบี้เห่าใส่โมย่า โมย่าร้องเพลงกล่อมลูกให้หนูทารกฟังหน่อย
ไม่ใช่ไปหรอก
ส่วนผู้หญิงติดประตูร้องเพลงให้ผีฟัง
อ๋อ เจอแล้วล่ะ โอเค
เนสน่ารักราไม่น่ารัก แม่มอน่ารักป้าป้าไม่น่ารัก
เออ
แมจี้กลัวเสียงฟ้าร้อง
เหงาใจจัง
เด็กผู้ชายเป็นออริ แมจี้เป็นมารุโกะ Fail Army Animals
อ๋อ
People versus Animals Funny Animal Face Compilation
มุมนี้หรือเปล่านะ
ปั๊นปั๊นฉีว่าซีนทำแบบนี้เหมือนกับ บี เจ Baby Box Riff นอนหลับไม่น่ารักเลย แม้หน้าตาจะเหมือนกับรูตี้วาซอบยับ
รอพี่
สาวน้อยร้องไห้เดี๋ยวโดนแม่ผัวตีเอา เด็กผู้ชายจี้จังกลัวเสียงฟ้าร้อง
มาลูก
ขวัญเอ้ยขวัญมา
เหงาใจจัง
ขวัญเอ้ยขวัญมา
เงี้ยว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  ไลล่าอาบน้ำร้องไห้เสียงร้องไห้น่าสะอันสะเอิญเบอร์ยี่สิบเก้าทำแบบนี้เหมือนกับไอเวฟเปียบ
อ๋อ
ไลล่าน่าสะอันสะเอิญเบอร์ยี่สิบเก้าทำแบบนี้เหมือนกับไอเวฟเปียบ
เราเอาไฟฉายไปเก็บ
เนสน่ารักบราไม่น่ารักแม่มอน่ารักป้าป้าก็ไม่น่ารัก
ครีมลดร่องตื้นใช้คู่ครีมกระชับกระจ่างใส
ระหว่างอากาศ
เออไม่ต้องตกใจไปหรอกพี่
When you are step on the bridge Scary Movie Big Comedy ผู้หญิงตีคนอื่น
พี่เออพี่อยู่เฉยๆนะอ้าเออ
เงี้ยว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  พี่สามารถโลมาจอมสนอีคิวซังเนน้อยจอมสน ไม่เจ้าปัญญานั้นใคร อีคิวซังแก้ผ้าทำแบบนี้เหมือนเดี๋ยวเขากดร้องให้มารู้ว่าในหลอนสวรรคต คนเขาทำร้ายสัตว์
มาลูก
People versus Animals ถูกโฮโนกะแอทเทสมากิ
เหงาใจจัง
ขวัญเอ้ยขวัญมา
เด็กผู้ชายน่าจะอายุประมาณยี่สิบเก้าทำแบบนี้เหมือนธนาคารเดียว Scary Movie Femi Fatality ถูกผู้หญิงแก้ผ้าออกไปข้างนอกไม่ได้หรอแค่เดียว
เราเอาไฟฉายเก็บไว้ที่ไหนนะเนี่ย
I so scared Scary Movie I so scared นินิตายา
ไม่ไปแล้วคงร้อนจีเลย
ผู้หญิงมีน้ำมูกไหลผู้หญิงกลัวผีนันนิลาตายา
เออ ไม่ต้องตกใจไปหรอก
นิลำธารผสมมะนาม ผีแสนสวยโดนจับผู้หญิงไป
เจอแล้วล่ะ โอเค
ผู้หญิงวิ่งหนีใครก็ได้ช่วยด้วยหนูก็กลัวว่าจะสกัดหน่อยนะอันตราย
อ๋อ
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวผู้หญิงหกล้ม ผู้หญิงมีน้ำมูกไหล เดี๋ยวผู้หญิงทำให้ร้องไห้
เหงาจัง
แมจี้กลัวเสียงฟ้าร้อง เพราะถูกกลัวฟ้าร้องฟ้าผ่าดังเปรี้ยง เด็กผู้ชายออริ แมจี้มารุโกะ
อ๋อ ไฟดับ
เนสน่ารักเราไม่น่ารักแมวมองน่ารักป้าป้าก็ไม่น่ารัก
เก็บไว้ที่ไหนนะเนี่ย
ไว้ไหนนะ
ตรงนี้หรือเปล่านะ
เออ ไม่ต้องตกใจไปหรอกนี่
Scary Movie Do you know where I am มิราคูเซลี ผู้หญิงกลัวผี
โอเค
ผีแสนสวยโดนจับผู้หญิง
ไฟดับ
ผู้หญิงโยนแจกัน ผู้หญิงปั่นจักรยานผู้หญิงหลังยายอะไรเดียว Stop ผีติดประตูไปไหนไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผีแสนสวย
ที่
โดนจับติดประตูไม่น่ารักเลย ชิซุกุอาเซโอะโคโรไม่น่ารักที่นี่ผีแสนสวยโดนจับผู้ทุกคนหยดน้ำไม่น่ารักทำแบบนี้มินิโอไม่น่ารักทำแบบนี้มันเกาะฟรุตตี้วางซ่อมเปียบ
โอเค
โปกะและล่าเขานิสัยไม่ดี
อ๋อ
นี่
ไม่ตาย
สามีติตรา เกิดมาเพื่อรักเธอ เอส ดี เอฟ
ที่เล่นใหญ่เลยครับ
โป๊ บีเอ็ม
แหม
เกิดมาเพื่อรักเธอ
สนุกใหญ่ชนะ อ้าว
เอส ดี เอฟ
ดี
ไลล่าฉันก็รักของฉัน
อันนี้
นิวแอนจิ๋ว
อันนี้
ไลล่าเว็บหนูชอบไข่ดาวสีขาวสีแดงกินแล้วแข็งแรงไปโรงเรียนเลยเชียวโป๊บีเอ็มแต่พี่ไม่เอาตอนเช้าต้องไข่เจียวกินแล้วฉลาดเฉลียวพี่ไม่กินไข่ดาว ไลล่าเว็บ หนูจะเอาไข่ดาว
ครั้งไฟดับก็ดีเหมือนกันนะ
โป๊บีเอ็มพี่ก็จะเอาไข่เจียว
อ้าว
โป๊กับไลล่าทำแบบนี้เหมือนไข่เจียวกับไข่ดาวทำแบบนี้เหมือนโฟกัสกับข้าวหอมไม่น่ารักทำแบบนี้เหมือนบีเอ็มกับเว็บเปียบ
ยังบอกว่า
เอริกกับอุมิร้องไห้เดี๋ยวโดนนิโคดุอาล่ะ แคนดี้รักแก่นตีเอ็มสิริพิชยาอย่างแรง เอ็มสิริพิชยาตาพี่เช่นชัย Impossible Challenge Try not to laugh
ตกใจ
คาบุมกิมเจี๊ยบ The Mentalist Try not to laugh เด็กหยิบตุ๊กตาทารกจับไม่ได้เดี๋ยวกัดเอา
ค่ะ
เด็กผมหยิกโยนโทรศัพท์ได้ยินเสียงโทรศัพท์เด็กผมหยิกทำแบบนี้เหมือนกับเป็นสิริลักษณ์ซะย่าง
พี่
เด็กหน้าสะอึกสะอื้นเบอร์ยี่สิบเก้าทำแบบนี้เหมือนกับเป็นมุกเปียบ
วันนี้ต้องอยู่เงียบๆนะจี้
มิเป็นไร
ไอซ์อีเฮียหมายยี่สองแก้มเอิญอินาด้าหมายสิบหญิงคิม เนสน่ารักไบรท์ไม่น่ารักแมมมอน่ารักปาปาคาไม่น่ารัก
มินดี้ทำแบบนี้เก่งและน่ารักมาก มินดี้เก่งและน่ารัก